อย
สวัสดีครับผมเพชรฤทธิ์ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พี เคครับ
อ่าตอนนี้มาอยู่พีเคแล้ว
ครับผม
ทีแรกเราไปอยู่ที่ไหนมา
ไปอยู่พอหอมกลิ่นครับ
มาอยู่ที่นนท์ใช่ป่ะ
ครับผม
ตอนนั้นไปซ้อมอยู่นู่นตอนนี้มาอยู่พีเคเลย
ครับผม
ก็คือมาอยู่ที่นี่แล้วแล้วอยู่ที่นี่มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
ก็มีพี่ๆเพื่อนๆในค่ายเยอะแยะเลยครับ
อ่า ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่
สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็ประมาณห้าสิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือก็ได้เขาก็ได้
วันนี้มาเจอหยกคีรีเนาะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยหยกคีรียัง
ก็ดูพี่เขาอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
ก็หมัดกับเขา
อ่าวันนี้มาเจอหยกคีรีนะ
ครับผม
วางเกมวางแผนยังไง
ก็ตามสไตล์เราของเรา
อ่ามีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขอาวุธเข้าไปเดียว
ครับผม
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยอยู่ที่สตูลครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
อันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างต่อย
เวทร้อย
สิบหกครับ
ร้อยสิบหกวันนี้ต่อยร้อยสิบเก้าเลย
ครับ
โตขึ้นด้วยหรือว่าไง
ก็โตด้วยครับ
เราก็เลยปล่อยขึ้นมาอย่างร้อยสิบเก้านี่เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับ สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
มาพอดีเลยครับ
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมประมาณสี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
ก็หลักร้อยครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์ด้วยครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ้าววันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับ โอเค